สวัสดีค่ะพี่น้องพวกช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ มาแล้วมาแล้ว คลิปที่สองของวันนี้นะคะว่ามีหยังหัวอย่างเดียว
อาบน้ำ
หายใจกับหัว
อาบน้ำมาแล้ว
เย็บเนี่ยค่ะ
นั่นเด้แน่ไอ้พด
มีเข็มเดียวบอกพี่บอย
แม่มีเข็มอีกหลายอันอยู่แต่ว่ามันมีได้ เอาสีดำได้บ่ล่ะ
ได้ค่ะเพราะว่าหนูเย็บนะ เย็บสองค่ะ
สีดำเดี๋ยวเด้อได้ดำอยู่ไสวะ แต่ว่ามันมีเข็มอยู่นั่น ดึงเอาอั่นด้ายนำเขาน่ะก็ได้มานั่งเย็บนำเขานี่เป็นหยัง
โอ้เจ็บนิ้ว
ไอ้บอยมีแต่ไก่บอ
แกะเอา
ก็เดี๋ยวมานั่ง
มีไก่
เขียว เป็นได้เดียว
แกะได้บ่ดึงเอาดีๆเด้อล่ะบัดนี้ขูโคบลงหั้นหาเวียกให้เฮ็ด
เข็มเข็มใหญ่
เออ นั่นล่ะมันจั่งหยิบง่าย มันจั่งใส่ง่าย
ๆแม่นแม่
แม่ซื้อใหม่ตั่วนี้ เอามาไว้ท่าอั่นปักคริสตัล เบอร์ เบอร์หก เบอร์เจ็ด เบอร์แปด
รับจนมันตก
ฮะ
แม่เมี่ยน
ที่เราเข้าหูปูน
อิหยัง
อันไก่
ไก่
อุ๊ย กรรไกรอยู่ในรถทั้งสองอันเลยว่ะ
แม่มี ไก่ดำ
อันนั้นมันอยู่ในลังนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอิหยังเกาะ
กำลังหอมหอม
<laughs> อิหยัง เอาใหม่บ่กันน่ะ ถามมา
เจอผมหาม ไอ้บอยยังกับวันนี้
กำลังหอมหอม
<laughs> เป่ามาดมกำลังหอมหอมพะนะกูศูนย์
ล้างมาแล้ว
สู สูนี่เนาะ เอ้ย พ้อกัน
โอ้ ย
หมอนี่ก็หัวอย่างเดียวบ่มีหยัง
หัวมาลงเลย
เออ
ไอ้บอยก็มีแต่หัวกับหัวกับหัวกับหัวแล้วก็หัว
เออ หมอลำอารมณ์ดีเนาะสูบ่มีหยัง
เสื้อผ้าหลายแห้งยาก ว่าเครื่องเต้น เสื้อผ้า
<laughs> แต่แต่เสียผ้าอันเต้นนี่ก็ห้อยก็เครื่องเต้นแล้วแม่นบ่
แล้วคนจะอยู่ในละแม่
เดี๋ยวมันก็ห้อยมาพี้
ผู้ใดมาอยู่น้ำเขาอีกวะแก้ว
ฮะ ผู้ใดอยู่หั้นบุนี่ ครูไก่ ลูกพี่อยู่พี้
อยาก
เออ คันบ่มีคนอยู่มันก็ตีลังกาโลดล่ะ คันมันหลายหลายนั่น <laughs> โอ้
ยานเขาว่ากินที่นะ
เออ
ยานนะกินที่นะเสียพาเสียพางานเยอะ
โอ๊ย มึงก็บ่ต้องไปเกรงใจเขาขนาดนั้นดอก ฮือ กูสูนซะ
ก็อย่าคนลงมันทางเหยียบเลยตีแม่
เออ แต่เขายังบ่เกรงใจมึง มึงก็เหยียบคอมันไปโลดเป็นหยัง
แล้วนั่งกินก่อนนั่งเลย
ผู้ใดอยู่นี่ซั้น เออ โอ้ อ้ายน้องมันมาอยู่นำกันสู เออ ก็ออกจง ก็จ่งปล่องให้น้องแล่นออกไปนำ
โอ้ตายใช่ไหม
คันบ่มีคนอยู่หม้องหั้นก็แล่นไปโลด อุ๊ย บ่บ่มีคนอยู่อยู่ แม่แขกกับ อั่น แม่จัก เออ โอ๊ย เบิดมื้อเอาโลด
รับที่สามแล้ว ไม่นั่งเหมือนกัน
สามจั่งใด บ่แม่นรอบสี่รอบห้าแต่กูนอนอยู่นี่
อีพดคือนางเงียบผาอยู่ท่านไหนไปนอนป่วย
อุ๊ย อุ๊ย
สามเขียเอ้ยจะเขียวออกจะไปสามเหล็กบ่
อ้ายยิ้ม <laughs> อีสามมันยิ้ม
แถวว่ามีนะกัดมันนะกัดว่ามี
แข้วบ่มีแหมสู มันยิ้มตาฮักดีเดะ เห็นแต่แข้วว่อง
แถวเนี่ยว่ามีจริงกัดมันกัดกัดว่าดีดีดี
หนาคือคนป่วยนะ
โอ๊ย บัดเจ้าของนั่นแหม มึงท้วงแต่เขาน้อ ถัดมาเด้อพี่น้อง อากาศปลอดโปร่ง แดดเปรี้ยงเปรี้ยง บ่มีหยัง คันแม่นยายไลเลาด่ากูเดะนี่สู อีนี่หากินง่ายคักนั่งถ่ายคลิป <laughs> บ่ลุกไปไส
เก็บสิ
นี่ระวังมันมิสมิ
สัตว์
ง่วงนอนไม่ไหวแล้ว
เสร็จได้
โอ๊ย กินปุ๊บ กินปุ๊บง่วงนอนปั๊บเลยแหมสู
กินปุ๊บง่วงปั๊บเลย
โอ้
ขนาดว่านอนทั้งวันแล้วนะนอนทั้งวันทั้งคืนแล้วนะ
เป็นกับสันดานมึงหรือเปล่า
ก็ยังง่วง หนอทำงานแบบนี้มันต้องพักผ่อนให้เต็มที่
ตั้งแต่โกสูงแต่ว่าฮอดดี
โอ๊ยอันนี้ก็คือสิพักโพดพักโพแล้วล่ะ ทั้งพักมื้อคืนทั้งขี่รถมา <laughs>
แม่นโอ้ย
เหี้ย โอ๊ย อีสามแหมสู
ผู้ใดเอาขี่มาไว้อยู่นี่ซะเด้
ว่ามันผีดากส้ม <laughs>
มันบ่ซักจักเทื่ออีหลีกูน้องอีหยังน่ะ
ตั้งแค่หนังสือไหม
ฮะ
เอามาให้กูเด้อกูเอาไปซักใส่
โอ๊ยอย่าว่าเถาะ ใส่อันเดียวแล้วก็ดึกถิ้มว่านี่
แม่น
แค่ออกงาน
มันซักได้อยู่
ลูกน้องโลนึงเหลืออยู่ห่างพูด
โอ๊ย
เอามาเนี่ย
เหี้ย
ใส่อยู่เขาจะเอาของฟรีอย่างเดียว
Happy birthday to you ป๊าป๊าสวัสดีค่ะ
เหลือมันเกิดปลามดค่ะ
สรุปวันเกิดใคร ป๊าป๋าหรือว่าพี่สุ
จัดพร้อมกันไง
เอ้า
ถ้ามันเกิดปลามด
ของตัวพี่อ่ะไม่เกินยี่สิบสี่ เลยไปแล้ว
ใช่ไหม
ต้องเบิร์ดแล้ว
ไม่ต้องเบอร์ เอาย้อนหลังไม่ได้เหรอ โอ้
เราเกิดทำไม
แล้วมึงอะเกิดทำไม
<laughs>
หากวนตีนมากเลย
ว่าแล้ว
คนยังไม่เคยเบอร์สี่สองวางที่ปากไง
ฮะ <laughs> อ่าเอาสิ <laughs> อีสามมึงเจอดีเขาแล้วกูว่าแล้วเออ <chuckles>
เบอร์สี่สองมาที่
เงอ
เจ็ดหูเกิดที่คนตายวันนี้
อุ๊ยด่าแบบ
เมื่อก่อนนะจะพูดประวัติให้ฟัง
ผู้ดีนะ
มาเนี่ยเก็บของเก็บนี่แล้วก็โอเคเฮ้ยเดี๋ยวกูจะค่าตัวแล้วมึงอะ
เออ เออ
คอนเซ็ปต์คือเอ่อ
เข้าคือสามปี
action ดี action ดี
เออ action
เออเดี๋ยวมึงอะเดี๋ยวถ้าเป็นแดนเซอร์นะ
เออเออ
มึงดังแน่นอนเลย
เออเออ
มันก็อยากเป็นไง เราเสนอครูเอ
<laughs>
ครูเอ เนี่ย
เออ
เป็นแดนเซอร์ได้นะจุดขายนะให้
เออ
แถวหน้าเลย
ได้เลย
เออ
ไอ้สามเนี่ยเหรอ
เออ
เออ <laughs>
ใช่ป่ะ
ได้ได้ว่า
ครูเอบอกว่าไงป่ะ
ว่า
พี่ ดูหุ่นมันก่อนจะยืนได้ไงโอ้โห
<chuckles> <laughs>
คุณเนี่ยขายได้
เออเออ
ถ้าคุณครูเอดีมากเลยเนี่ย
<laughs> ว้าย <chuckles> เชี่ย
เออแล้วมันก็ไม่ได้เป็น
เออ
แล้วมาจังหวะอีกอีกจังหวะนึง
บัตร
เออจังหวะที่ว่า
อีกจังหวะหนึ่งนะ
มันไปเล่นตลกไง
เออเออ
เขาจะมาขึ้นแล้วเขามีตัวไงก็เอามาขึ้นไปเออมันเล่นได้ เออมันเล่นได้มันก็เดี๋ยวนี้มัน
<chuckles>
แล้วยิ่ง น้ำหน้าถือนะออกกับผู้หญิงนะยิ่งดังใหญ่เลย
อันแล้ว
ก่อนจะเรียกครับผมเลยอย่างนี้เรียกสามสี่ครั้งกว่าจะหันมาได้
ดังแล้วนี่เออดังแล้วใช่ไหม
เออใช่
เออ
โอ้ยออดกอดใหญ่พูด
เฮ้ย
ไปมากูเลยสิเตะอั่นแก้วกาแฟตัวเอง
เป็นที่ฉี่
ยังยังบ่ทันจบยังยังยัง <laughs> ยังไม่จบ
อะไร
<chuckles>
อันนี้แบบว่ามันอยู่แข่งกัน
อยู่ยาวไหมบาง
ยาว ไม่ยาวอะไรแดกอ่ะ
เออมันมานำบักเสียมมันไปเฮ็ดอันอันอิหยังก่อคอนเทนต์
เหลือปะนี่ขนเก่ามาจะใส่
กับลำเพลิน
เอาไว้นู่นแล้ว
นะเอามาให้เราบอก
เอาไปล้าง
เพื่อนยาวไปเลย <chuckles> เพื่อนยาว
แต่ยาวไม่มา
<chuckles> มากับไอไปกับไอ้แซม
เอาไม่เอาปักเจ้ามาเสียบกับเสียบเจ้าเออ
แต่ยาวดังนะ ตอนนั้นเอ่อโอเคเลยอ่ะ
เออ
แต่งงานก่อน
เราลงทุนมา
เดี๋ยวคู่มันก็มานี่เดี๋ยวมันก็สิมาเฟียกันอยู่นี่ละ
ก็อร่อย เนื้อมันนะ
อะไร
<coughs>
แต่งหน้าคนยันแพ้คน
โอ้ยมันสิบ่อันค่ายเคียงเบิดติ
เนี่ยว่าไข่รู้ว่าว่าไข่เดียวดีกัน
อะไร
เดียวอ่ะ
โห
เอาละค่ะมิพี่น้องมื้อแลงนะคะอย่าลืมมาพ้อกันค่ะพี่น้องอยู่โลตัสมีนบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ลอย